สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลนิวจาก Queen of Cups นะคะ ดวงรายสัปดาห์ของวันที่ 7 สิงหาคมจนถึงวันที่ 13 สิงหาคมนะคะ เรามาดูกันว่าชาวราศีตุลมีอะไรน่าสนใจบ้าง คุณได้ไพ่ Death แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ เพราะว่าคุณก็ได้ไพ่ The Crafter หรือไพ่ The Strength แล้วก็เป็นไพ่ 6 ถ้วย แดดส่อง ไพ่บอกว่านะคะชาวราศีตุลช่วงนี้อาทิตย์นี้นะคะให้ระมัดระวังในเรื่องกล้ามเนื้อนะคะปวดหลังปวดไหล่แล้วก็บางคนอาจจะมีการไปฉีดยาฉีดฟิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ และถ้าเป็นเรื่องการงานไพ่บอกว่าปัญหาค่อนข้างเยอะค่อนข้างหนักแต่คุณจะมีการตัดสินใจจบโปรเจกต์หรือบางสิ่งบางอย่างแบบพอแล้วเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอาจจะมีใครบางคนในทีมเนี่ยลาออกจากไปถอนตัวออกไป ในโปรเจกต์จะต้องมีการตัดสินใจเด็ดขาดเพื่อจะ organize อะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีการล้มเลิกเหตุการณ์หรือว่าสิ่งใหม่ๆแล้วก็เอาเรื่องเดิมนะคะมาปัดฝุ่นมาทำให้มันสำเร็จมีการประสานงานที่ดีค่ะเพียงแต่ว่าคนที่เข้ามาอยู่ในทีมเนี่ยเขาให้ความช่วยเหลือแต่เขาอาจจะทำเป็นงานสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เราเห็นถึงความยุ่งยากวุ่นวายตั้งแต่ต้นสัปดาห์แต่ว่าช่วงปลายสัปดาห์ทุกอย่างโอเคเหมือนเดิมนะคะด้วยความสามารถของคุณช่วงประมาณกลางสัปดาห์จะวุ่นวายหน่อยนะคะจะต้องมีการคุยมีการ manage มีการบังคับขืนใจใครบางสิ่งบางอย่างให้ทำแต่สุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างช่วงประมาณวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ happy ดีด้าเหมือนเดิมนะคะไม่มีปัญหา weekend นี้มีโอกาสที่จะได้เจอคนเก่าคนไกลกลับมาหานะคะถ้ารออยู่ก็มีโอกาสส่วนเรื่องความรักบอกเลยว่าปังแล้วก็ happy มากๆนะคะเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นคนมีคู่นะมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันใช้เวลาร่วมกันแล้วก็ปรับความเข้าใจ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าใครวางแผนมีบุตรมีลูกมีการคุยเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะได้ happy ค่ะดูมีความสุขหรือบางคนที่จีบมานานมีโอกาสที่จะชนะใจฝ่ายตรงข้ามส่วนคนที่โสดสนิทมี ไพ่บอกว่ามีคนเข้ามาให้เลือกค่อนข้างเยอะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะช่วงนี้จะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เลือกว่าเอ้ยฉันต้องเป็นมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะได้เจอคนที่ถูกใจอาจจะมีโอกาสเจอคนมีชื่อเสียงคนที่อยากเจอหรือว่าทำอะไรก็มีคนเอ็นดูทั้งนั้นเลยนะคะเป็นสัปดาห์ที่ดีและ happy มากๆของชาวราศีตุลนะคะแม่นไม่แม่นยังไงช่วยเขียนบอกข้างล่างหน่อยนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ